สวัสดีครับบอยทีวีเราวางตะข่ายขวางบ่อเรียบร้อยแล้วนะครับ
นี่จะขับพุ่งกันได้นะ
นี่ครับมาแล้วมาหนึ่งตัวนะปลาขี้ตัง
โอ้
เป็นขี้ตังหนังสือนะครับไซส์อ้วนๆเลยนะ
ตังเล็กตัง โอ้โห หวานเจี๊ยบ
ปลดปลาชนิดนี้นะครับต้องระวังให้ดีนะครับ
ขับพุ่งไงนี่
อย่าให้มันมาตำมือเราได้นะปลาชนิดนี้ปลาขี้ตังทุกประเภทนะมีพิษหมดนะครับ
ขับรถไม่ติดเลยรถนี้ก็ติดนะ ไป
ระวังให้ดีนะเวลามัน
ฮะ ไปไปไปแม่ไป
สะบัดใส่มือเรานะครับ <laughs> บอกเลยว่าปวดยันรักแร้ปวดหมดนะฮะตามข้อพงข้อพับนะไม่ไหวเดินไม่ไหวต้องระวังให้ดีนะตัวนี้ต้องจับหัวให้แน่น
ไปดีนะ
โอ้โหมาดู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 เข้าฝูงเนี่ยนะโอ้โหเข้าฝูงประมาณหกเจ็ดตัวได้นะมามาดูอะโอ้โหปลาขี้ตังหนังสือล้วนๆไซส์อ้วนๆเลยนะ วันนี้น้ำสิบสามค่ำนะครับก็น้ำใหญ่อยู่พอสมควรมาเรามาดูครับว่าเราจะได้กี่ตัวสำหรับรอบนี้นะ
เล็กเดิน ตัง เขายวงกับพุ่งไงนะ ยวงยวง
ปลาขี้ตังเราต้องเอามาแกงส้มถึงจะอร่อยนะครับเป็นปลาที่แกงส้มอร่อยมากท่านผู้ชมมีเมนูแนะนำไหมครับคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะครับมาแลกเปลี่ยนเมนูอาหารกันได้ผมไม่กระโดดกัดคอหรอกครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บอยทีวีช่องบ้านๆคนนี้ด้วยนะครับกับวิถีชนบทของผมกับอาจารย์บ๊อบตะลุยลุยเลไปเรื่อยทำไปเรื่อยนะครับผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้ด้วยขอบคุณครับ
ตัง แต่ง แต่มันอ้วนนะ สมบูรณ์จัง แข็งแรงเลย
ขอบคุณครับ
ขี้ตังหนังสือครับ ตัวกลมๆอ้วนๆเลยอะ ฝูงนี้นะ เต็มเต็มแล้วฝูงนี้ หก สองสี่หกหกเจ็ดตัวครับ เต็มฝูง สวยงามไซส์สวย